Feedback เลยก็ก็เป็นอย่างที่เล่าเล่าซ้ำหรอ
อืม
<laughs> ก็จริงๆแล้วอ่ะเราใช้ organize ซึ่งเป็น organize ที่อาจจะคุ้นเคยกับทางสระบุรี แต่ปรากฏว่าเขาเทก่อนถึงวันงานสักห้าวัน คือตอนนั้นก็ช็อกมากเลยรู้สึกว่าหันไปบอกเรียกชี่คุยบอกว่าชี่พี่ทำไม่ไหวนะ ถ้าทำไปเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหากันหรือ หรือใน PD ก็จะอาจจะทะเลาะกันเองได้ เพราะว่าการห้าวันมันจะเครียดมาก แล้วก็หลาย ๆ อย่างมากเลยแต่ชี่พูดดีมากชี่บอกเพชรคะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราจะรับไปด้วยกันค่ะงั้นแต่เราอ่ะไม่กล้าพูดเรื่องนี้ก่อนก่อนประกวดเพราะเรากลัวว่าเราเอาเรื่องดราม่ามาดึงซีน แต่เพชรก็ย้ำทุกครั้งที่ไลฟ์สดบอกว่าเดี๋ยวเสร็จประกวดจะออกมาพูด เพราะห้าวันเนี่ยให้ organize เก่งแค่ไหนทำงานใหญ่ขนาดนั้น ต้องถามว่าเททั้งหมดนะครับ เวทีแสงสีเสียงจอ แอล อี ดี ไลฟ์สดทุกอย่างเททั้งหมดหมายความว่าเราต้องหาเวทีได้ภายในห้าวัน หาจอ แอล อี ดี ได้ภายในห้าวัน หาแสงเสียงจอซึ่งมันยากมากเป็น organize มา ยี่สิบ ปียังไม่เคยทำงาน ห้า วันเลย แล้วก็เรียกชื่อไปซึ่งอ่า PD สองคนเข้าใจบอกว่าถ้ามีอะไรผิดพลาดเราเรารับไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
ในสาเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร
เกิดจากเขางอน คือเราต่อราคา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์จากยอดขายซึ่งน้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบภาพก็คือล้านละล้านละสามหมื่นคือต่อน้อยมาก แล้วก็เพราะว่าเราต้องคุม cost เขาเขาลดให้แค่นั้นสามจะก็โอเค แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็บอกว่าเออ cost มัน error เราขอเอากราฟิกบนเวทีกับ โอ บี มาทำเอง นอกนั้นให้เขาทำหมด บอกว่าไม่ได้ไม่อยากทำแล้ว
แต่จริงๆในเรื่องราคามันไม่ได้คุยกันก่อนที่จะมาถึง
อ่าจริงๆแล้วเราก็มี cost แหละพอมันเป็นเรื่องปกตินะครับเวลาส่ง cost มาเราก็ต้องต่อรองนิดนึงแต่ต่อรองต่อรองน้อยมากอะเอาง่ายสมมติว่าถ้างานสามล้านลดแสนเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันน้อยมากแต่แค่เราก็บอกเอออย่างนั้นเราต้องขอทำกราฟิกกับ โอ บี เอง ซึ่งเขาแอบงอนแล้วก็บอกว่าไม่ทำพอไม่ทำปุ๊บเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอย่างนั้นให้เขาทำใน cost เดิมเราไม่ต่อแล้ว
อืม
เราก็บอกเลยว่าเราไม่ต่อแล้วเขาบอกว่าไม่มีใจแล้ว
อืม เราก็ไม่ทำอยู่ดี
ก็ไม่ทำอยู่ดี เราก็เลยรู้สึกว่าทำไมทิ้งกันง่ายจัง อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบนั้น
เป็นที่มาของในเรื่องของแสงไฟเวลาตอนออก
มันเป็นเรื่องของการที่คนทำแสงกับคนทำโชว์เนี่ยบางทีมันคุยกันน้อย ถามว่าถ้าน้องๆไปเห็นว่าเวทีใหญ่มาก จอ แอล อี ดี ใหญ่มากแสงสีเสียงสวยมาก แต่การประสานงานแต่ละฝ่ายเขามีน้อย เพราะต่างคนต่างมาถูกไหมครับ เมื่อต่างคนต่างมาการคุยกันมันอาจจะเกิดความผิดพลาดได้ จังหวะของแสงจังหวะของอะไรแต่ถามว่าถ้าโดยภาพรวมงานมันก็ยังสวยงามเหมือนที่พวกท่านเดินเข้าไปโอ้จอใหญ่มากไปเวทีนั่นแหละสร้างภายในห้าวัน แต่ถามว่าในเรื่องการประสานงานในฝ่ายต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้คุยกันมาเลยอ่ะเหมือนกับเขาต้องคุยกันมาก่อนซ้อมหนึ่งวัน ซึ่งมันก็อาจจะเกิดความติดขัดเล็กน้อยอย่างเงี้ยครับ ชุดชาม ซึ่งอันเนี้ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าเราอ่ะต้องไลฟ์สดผ่าน โอ บี เราก็เดินไปถาม โอ บี ว่าซึ่ง โอ บี เนี้ยทำให้สระบุรีมาแล้วสามปี
อืม
เป็นทีมเดิม ซึ่งเราไป recruit มาว่าขอให้มาช่วย แต่เราก็ไปถามเขาเขาก็ให้คำตอบไม่ไม่เคลียร์เนาะกี้เนาะไม่เคลียร์ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายว่าเราก็เลยคือเราไม่ใช่ช่างเทคนิคเนาะ
อืม
หมายความว่าช่างเทคนิคเหมือนเหมือนกับมันเอ้ามันทำไมเป็นสีมันไม่ไม่เคลียร์อย่างที่เราคิดเนี่ยเขาก็เราก็ยืนไปยืนที่ control เลยแล้วก็ถามเขาก็ให้คำตอบเราไม่ได้ ซึ่งอย่างที่ชี่พูดเมื่อวานว่าเราจ้างเขาแล้วอะเขาต้องแก้ไขปัญหา ไม่ใช่เราไปต่อ โอ บี เอง แล้วไปปรับสีเองจูนเองแล้วจ้างในราคาที่แบบบอกว่าแพงด้วยนะแพงกว่าปกติด้วยว่าทุกอย่างแพงกว่าปกติ เพราะถูกเทมา
อืม
ทุกเจ้าจะคิดเรา over ไปอีกกว่าที่ราคาปกตินะครับ